เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 17:08 น.นายกรัฐมนตรีเบรกต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีย้ำยังไม่มีการปรับครม.ขอดูเองขณะเชื่อมือพลเอกประวิตรนั่งหัวหน้าพลังประชารัฐยืนยันไม่คิดนั่งแต่ถึงเวลาก็ต้องทำพร้อมฉะกลุ่มจ้องป่วน 24 มิถุนายน 17:21 น.สุรทินปัดหนุนมงคลกิจนั่งรัฐมนตรีขณะพรรคประชาธิปไตยใหม่มีมติส่งตนเข้าร่วมสรรหาเป็นรัฐมนตรีด้วยพร้อมย้ำไม่มีนโยบายยุบพรรคแน่นอน 17:35 น.พรรคเพื่อไทยจัดโครงการติวเข้ม 61 สส.อภิปรายพรบงบประมาณปี 2564 แบ่งเนื้อหาที่จะเกิดความซ้ำซ้อนมองพรรคเล็กยุบพรรคร่วมแกนนำพรรคหลักไม่เคารพเสียงประชาชน 17:47 น.กสร.เผยผลการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้างในคณะกรรมการไตรภาคีตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 ทั้ง 3 คณะตามที่กฎหมายกำหนดล่าสุด 17:51 น.รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยืนยันจะตรวจสอบเส้นทางการเงินของเงินเหลือจ่ายแต่ละโครงการจำนวน 33 ล้านบาทที่หายไปเกี่ยวข้องถึงใครจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup